เนี่ยค่ะ แมวจรมาอีกหนึ่งตัวค่ะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น แฟนสีนวลหรือเปล่าค่ะ เอาอาหารให้กิน แต่ถ้าเขามีลูกด้วยกันนะสีสวย กำลังหลับอยู่และสีนวลเขาร้อง เขาโวยวาย ก็เลยเดินออกมาดูอ๋อ แต่เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ กินเลยลูกกินเลย กินนะลูกกินนะ อืม กินเลยลูก เนาะเทากินเลย กินนะลูกกินกินให้อิ่ม อืม เทากินให้อิ่มอ่ะ อ่าไม่เอา อืมอืมอืมอ่ะ ไม่เอาไม่เอานวลไม่เอาแบ่งให้เทากินบ้าง อืมอืม กินดิเราเทากินนะลูก ไม่รู้จะเรียกอะไรเขาเรียกเขาแล้วกันค่ะ กินนะเทากินนะลูกกินเลยกิน กินนะลูกไม่ต้องกลัว กินเลย หิวก็มากิน อืมกินเลยลูก อืม กินเลยไม่กินแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอเทาอิ่มแล้วเหรอ มาตามนวลกลับบ้านนะนี่ เทามาตามนวลนะลูก นวลเขานอนที่นี่ เขาจะเกิดแล้วให้เขาเกิดที่นี่เนาะ น่ารักจังเลยมาตามแฟนกลับบ้านด้วย แต่แฟนไม่กลับ อีนวลบอกไม่กลับค่ะแม่ อีนวลจะอยู่กับแม่เอ็ม อืม แต่เอ็มว่านะน่าเขาจะมีบ้านนะคะ แต่เขาเลี้ยงปล่อยแน่เลย ก็เอาสงสารไม่ได้ เขาก็มีชีวิตมีหัวใจเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าวันไหนนั่นแล้วจะลองจับไปให้หมอดูว่าเขาทำหมันหรือยัง ตัวใหญ่นะเนี่ยเพื่อนๆ กินเลยลูกกินเลยเทา